นี่
นี่
ไม่ต้องยากไม่อ่อนๆแบบนี้ก็ได้
อ่อนๆอย่างนี้เนาะอันนี้เนาะนี่นี่
นกน้อยๆสบายดีพี่น้องมื้อนี้เราสิมาดัดแปลงกับกับดักหนูเนาะมาเป็นกับดักนก เพราะว่ากับดักหนูนี่มันจะห้างแข็งแล้วตัวนกมาตุมันจะบ่ลั่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่นานลั่นเราจะมาดัดให้มันลั่นไวเนาะวิธีมันดัดให้มันลั่นเตาะน้อยเดียวก็ลั่นแล้วเอาเหยื่อใส่แล้วเตาะน้อยเดียวก็ลั่นไปละเอียดไปเบิ่งกันเลยอุปกรณ์มันก็จะมีใส่เสื้อเนาะถ้าผู้ใดมีใส่เสื้ออันสายเอ็นนะสายเอ็นเบอร์ห้าสิบน่าจะได้เนาะน้องเนาะเอาห้อยบนมัดมัดมัดเหยื่อมัดบนตามเหยื่อเนาะอันนี้เราจะปลดออกตัวนี้เนาะ
เล็กลวดเนี่ยเนาะ
เนื้อนี่จะปลดออก
ปลดออกเลย
จะมีไม้ไผ่บ้านเท่านี้แหละมาดัดเฮ็ดเกล็ดมันเนาะเอาแล้วก็มีพ่อขนมอมยิ้มนี่เนาะ
อมยิ้มเนาะ
นะ
นะ
จะเป็นสีแดงสีขาวสีดำมันมีหลายสีเนาะนมอมยิ้มเนี่ยตัวใดก็ได้เนาะสีใดก็ได้ไปไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง
นี่เลยเนาะหลังจากปลดออกมา
ปลดออกแบบนี้เราจะมาเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้จะบักเป็นเป็นสองจุดพี่น้องเนาะบักให้มันซอดเลยเราจะแย่เสื้อเนาะสำหรับผู้ที่บ่ทันฮู้เนาะสำหรับผู้ที่ฮู้แล้วผู้ที่เคยแล้วก็ขอโทษขออภัยตัวนี้เพื่อสำหรับผู้ที่บ่ทันฮู้เด้อหลายคนก็ยังบ่ทันฮู้มักจะได้ถามว่าเอาเฮ็ดในใดดัดแปลงกับดักหนูให้มันเป็นกับดักนก
การเฮ็ดกับดักแบบนี้มันนกนกน้อยๆก็ลั่นเนาะตัวท่อโป้มือนี่ก็ลั่น
ตัวตัวนึงเขาจะเป็นบอนบอนบอนเกาะเกล็ดเนาะตัวนึงจะเป็นบอนแย่เสื้อสำหรับมัดสำหรับให้ตัวเหยื่ออยู่จะเป็นแม่เบาะเนาะบ้านเขาเอิ้น
แม่หรือว่า
ผู้ไทยเอิ้นนอนนอน
หนอนไม้ไผ่วะ
นอนไม้ไผ่เบาะหรือว่าอะไรนี่แหละเนาะ
หรือว่าหรือว่าดวงไม้ไผ่นี่แหละเนาะ
เราจะกะประมาณนี้เนาะประมาณสั่งเครื่องสองสั่งนี้เนาะตัดอันนี้แม่นเราตัดออกแล้วเนาะ ตัดแล้วเราจะเพราะบ่บ่มีสายเอ็นฮะเนาะสายเอ็นใหญ่เบอร์ใหญ่บ่มีมีแต่เบอร์น้อยก็เลยได้เอาสายรีดสาย
แต่ว่า
พีอีเอ็ก
ใส่ พีอี เนาะ
เลยเนาะ
ประมาณเบอร์เท่าไหร่
ก็ได้คือกัน
แปดสิบว่ะ
สายพี อีเบอร์แปดสิบก็ได้เบอร์ใดก็ได้เนาะเราจะแย่เบื้องนี้ขึ้นก่อนพี่น้องเนาะ
เข็มเนาะนี่เนาะแย่งขึ้นไป
อันนี้เข็มแย่เอาก็คันมีสายเอ็นให้แย่ง่ายอันนี้ก็แย่สิได้บ่ได้เนาะ
มีสายเอ็นน่าจะบ่ถ้าใช้เข็มเลยเนาะ
บัดนี้มันจะแย่บ่ได้ติพี่น้องเนาะมันเข็มใหญ่
เนาะพี่น้องขอตัวแก้ไขกันเนาะ
เราจะได้ แก้ไขไปหนึ่งเนาะ
นี่เลยเนาะบ่ถ้าใส่เข็มพี่น้องมานี่
ไม่ได้ใส่เข็มแปลงหัวพี่น้องนะมันจะมีตัวหนึ่งเข้านอกตัวหนึ่งเข้าในเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นี่สำหรับห้อยเหยื่อเด้อแล้วเอาเหยื่อเข้าเนาะละเอียดเราจะอธิบายไปตามและขั้นตอนเนาะเราจะประมาณสำนี้เราก็ตัดเมียนก่อนจากตัดแล้วเนาะเราจะมามัดใส่ตัวกลางนี่พี่น้องเนาะนี่เข้ากลางนี่รถมัดเรื่องการมัดแล้วแต่ความชินเคยของไผ่ลาวเนาะเราจะบ่ให้ยาวล่ะพอมันคอนไปคอนมาประมาณนี้เนาะเรื่องการมัดเลาะความชินเคยของไผ่ของเราเด้อตัวนี้มันบ่จำกัดได้ไม่ต้องมัดให้มันอยู่มันแน่นประมาณนี้ถ้ามันบ่แน่นมันก็สีบ่คักถ้าบ่อยากให้มันตูดไปตูดมาเนาะตูดมาข้างนี้ตูดมาข้างนี้นะเราก็มัดโฮมใส่ตัวตัวกลางตัวกลางจะเอาเข้าคนละเบื้องคันบ่อยากให้มันตูดเนาะคนละเบื้องแล้วสอดไปสอดมาแล้วก็มัดแน่นไว้เนาะสอดขึ้นมานี่อันนี้ก็สอดขึ้นมาอีกอีกรอบหนึ่งก็ได้พี่น้องเนาะเพื่อมันรับประกันใช้สาย
นี่ เหงื่อเนาะ เด้
พี เลยแล้วบ่บ่ย่านขาดเลยเนาะเราก็มัดเป็นขอดตูดธรรมดาเอาแค่วกันเลยมันไวเนาะใส่แค่วนี่ใส่ได้หลายอย่างแค่วนี่นะทั้งกินอาหารเลยกัดใส่เสื้อเลย
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ กับไฟเขาจะจูดที่แต่ว่าแต่ว่าขอตูดไว้นี่ปนึงก็ได้คันยานมันหมายออกพี่น้องเนาะ
แต่ว่าส่วนหลายแม่นจูดกับไฟแล้วบ่สู้หลุดเลยเนาะ
จูดกับไฟแล้วก็ไฟจูดเอาไฟจูดมันจะบ่มีปัญหาละ
เรียบร้อยเนาะ
ถือว่าประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นบ่อนใส่เหยื่อเด้อพี่น้องเด้อเด้อเห็นบ่ เพราะเจ็ดสั้นหลายมันก็บ่ซุบเหยื่อได้เนาะมันเป็นตัวดวงดวงไม้หั่นนะดวงไม้ไผ่หั่นนะเรียกว่าตัวแม่บันคอยเอิญเนาะ
เด้
เราจะมัดซะนี้
โตมันสิประมาณนี้แหละเนาะดวงตัวแม่นะเยอะกว่านี้นิดนึงเนาะ
อืม ซุบเขาสมมติว่าแย่เข้าไปเนาะ
สุบเข้าไปเนาะ เลย
มันจะมัดแล้วแต่มันจะเอาเกล็ดเกาะมันจะดึงไว้นี่เลยพี่น้องมาต่อยปอก ลั่น อ่าบัดนี้เราจะมาเอ็ดเกล็ดของมันเนาะเอาไม้ไผ่นี่แหละ เอาเอาผ้ายืมมาผ้าก่อนเอาเป็นไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละเนาะนี่เนาะ แต่ว่าโซ่ตัวเอา แก่แก่แก่สีแดงๆนิดนึงมันจังสิมันดีเนาะ ตัวอ่อนหลายก็สิโดมายังหลายหลายอันอยู่แต่ว่าเราจะมาเฮ็ดอันนึงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเฮ็ดละเอียดที่สุดเนาะ นี่
เพราะว่าฤดูกาลก็ใกล้แล้วเนาะ ได้เอ็ดปะไว้ เราเนาะ
ก็จะมาเล่าคือไม้จีเอ็นธรรมดา ช่วยปลายมันเข้าเนาะเนาะ ช่วยปลายแหลมๆ เราจะมาแทะมันพี่น้องเนาะ ประมาณ สมมติว่า เนาะ เพราะว่าตัวนี้เราจึงจะมัดเสื้อเนาะ
แย่แย่เข้าหูบนล็อกเนี่ยนี่
ประมาณสักประมาณก่อนก็ได้เนาะ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ จะพอดีแล้วเราก็จะตัดทิ่มให้มันพอดี ตัวนี้ก็บ่ให้มันใหญ่เกินก็บ่ให้มันน้อยเกินเนาะถ้ามันน้อยละมันก็จะบ่บ่บ่คุมบ่คุมกับเราได้
มันหักเนาะ
มันจะหักก่อน
หรือว่าโค้งโน้งเนาะ บักบักเป็นบ้าเนาะนี่เนาะ
บักเป็นบ้าเพื่อเราจะได้มัดใส่เสื้อพี่น้อง
บักเป็นบ้า
ใส่สาย พี อี คือเก่าเนาะสาย พี อี ตัวนี้เป็นรังสี่แปดสิบปอนด์เนาะหรือว่าสายร้อยปอนด์ก็ได้บ่มีปัญหาดอกหรือว่าสายได้ตลาดก็ได้อันนี้นะ
แต่ว่าอย่าให้มันใหญ่ใหญ่เกินเนาะ
มันเกินละมันก็จะบ่ดี
โอ้ยพี่น้องฟ้าอยากลมนิดนึงเนาะ
อารมณ์มาคอดธรรมดาอันนี้เนาะชิ้นเคยไผชิ้นเคยมันเด้อตัวนี้ก็ได้
คอดบวงเนาะ นี่คอดบวงมันสิเป็นบวงหูดเนาะหูดได้
อืม แต่ค่อยละค่อยละเคยบองหูดแบบนี้เนาะแน่นไว้นี่เราก็จะมาตัดออกประมาณสำใดก็ได้เนาะคันมันหลายเราจึงตัดทิ่มตัดไว้บัดนึงก็สลายมัดเนี่ยจะมามัดส้นนี้พี่น้องบัดนี้เด้ออันนี้นี่บางคนเอาออกบางคนก็บ่เอาออกเนาะเอาออกก็ได้บ่ออกก็ได้
ถ้าเอาออกเนาะ
ถ้าถ้าเอาออกแล้วมันอาจจะบ่มีบอนปักดินเพราะว่าเราห้างดินเนาะ
แบบ แบบสะดวกสะดวกเลยเนาะนี่เนาะปักเสื้อขี้ดินเลย
นี่ก็ประมาณจงไว้ประมาณห้าสั่งเนาะน่าจะได้
เนาะมันสามห้าสังสามนิ้วเนาะ
สามนิ้วห้าห้าสั่งตีเนาะ
การมัด
การมัดมัดแบบเก่าก็ได้หรือว่าที่เคยในใดก็ได้นี่ตัวนี้นะไม่ให้มันหลุดมันหลุดก็ลั่นเป่า
แล้วแล้วแต่สิ้นเคยเนาะมัดอันนี้เนาะบ่ให้มันรูดเลยอะ
อีดง มันมีกับดักแบบนี้กับดักนกมันมีกับดักหลายแนวเนาะสำหรับตัวที่ตามเหยื่อแต่ว่าเป็นคลิปต่อๆไปถ้าผู้ใดมักซอกมักหามักหากินทางด้านนี้นะทางด้านบ่ใส่ของยิงเอาบอกนี้เนาะมักใส่กับดักกับอย่างนี้ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเนาะเพราะเราสิสร้างครับไปเบิ่งตลอดหรือว่าต้องการแบบใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เลย
โอ้มันยังยาวพี่น้องมา
อยากยาวหน่อยนึงเนาะ
กรณีมันยาวก็ตัดออกก่อนเพราะว่าบ่บ่ได้เอาตัวเก่ามันมาแทะตัวเก่าอยู่หั่นก็หลายตัดเขาก็ต้องได้เหลาเข้าในนึงตึมเนาะบ่ให้
ไว้ให้มันเละ
บ่ให้บ่ให้ปลายมันใหญ่ปลายมันใหญ่มันจึงบ่เข้าบ่อนอันนั้นเนาะ
มันเดือดลอกเนาะ
มันล็อกถ้ามันบ่ล็อกได้มันก็บ่อยู่
นี่แหละเนาะเกาะการเกาะเนาะ
กันเกาะนี่
ปิ้นก้นเข้า
เกาะในนี้เรียบร้อย
นี่เข้าล็อกแล้วเนาะ
มีล็อกตัวหนึงอยู่นี่พี่น้องเนาะ มินรถพี่น้องอันนี้นะไม่ต้องย่าน พอแต่แตะ แตะตุ๊บรถอันนี้นะตัวน้อยๆก็ได้ เลียดมามาปักใส่จะดีเนาะวิธีมันปักใส่ดินพี่น้องเนาะ มันจะค่อยละเอียด สมมติว่าเป็นเดินเขาจะแผ่วมันเกลียงๆเนาะ
แพ้วมันเกลียงๆเนาะ
ส่วน รายละเอียดฮะ จะเป็นคลิปหน้าคลิปที่ไปใส่ตัวจริงเนาะอันนี้มันคลิปที่แต่งซื่อๆสมมติว่าเรามีตัวตัวดวงเนาะของเรา
อย่าง
อันนี้อันหน้าต่างเด้ออันนี้เฮ็ดจำลองให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
สมมุติเป็นตัวดวงเนาะหญ้าเนาะ
ตัวดวง
นี่
จำลองเนาะถ้ามันผู้เหยื่อใหญ่ก็เฮ็ดถอยนี่ยาวนิดนึงเนาะ
เด้นี่เข้าหูเนาะ
อ่า
ล็อก
เดี๋ยวเราดึงนี่ อันนี้จะหนีบเลยเลยเนาะ แม่บ่มีรุดนี่อีกตัวดวง แล้วบ้านค่อยเอิ้นแม่เนาะ
เด้งะเข้ามาก้นเกาะ
คนเกาะคือเก่าบ่ ปั๊บ
แย่เข้าเดือไอ้
นี่ใครไอ้ลุ่มเอาใส่ลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ลุ่ม
มินมินรถ
เด้
ปักนี่ใส่ตัวนี้บุทิมเพื่อปัก
ปัก สัตว์เข้าเลยเนาะ ห้างมิ่นๆแล้วเนาะ
ทางป้าไว้ในนั้นรถนี่ รับตัวนกเข้ามาปอกเรียบร้อยมินมินพี่น้อง
เดี๋ยวลองเอาพวกน้อยๆแย่เข้าเบิ่งเนาะ บางเทื่อนกน้อยสับเนาะ
เออสำหรับนกน้อยสับแบบนี้เนาะจะลองให้อีกวันหนึ่ง ง้างขึ้นมาเนาะ จับไว้ถ้าบ่จับไว้มันหนีบมือได้อันนี้อันตรายแข็งดี ถ้าไปห้างจำไรมันมันแหงโพดพี่น้องเนาะเขาเอ็นเงงเงสำนี้ไว้นี่
แหงโพดเนาะ
แล้วก็จังทันนกดี
นี่
แปบไว้เกาะปับไว้
เกาะ เข้าไว้
ถ้ามันแน่นละก็ไม้ไม้ออกมา
ดึงดึงเอาในนึงเนาะพอเพิ่มมันลั่นออกเนี่ยแหละ
พอไว้ให้มันลั่นออกพี่น้องเนาะ
เสียบเข้าไป
เดี๋ยวเขาน้อยๆเนาะอ่อนๆนี่
อ่อนๆเนาะเงี้ยๆเลยสับ
แบบ นี่
นี่
ไม่ต้องยากมันอ่อนๆแบบนี้ก็ได้
อ่อนๆอย่างนี้เนาะอันนี้เนาะนี่ นี่
นกน้อยๆก็กระลั่นพี่น้องเนาะ
มานี้ วิธีดัดแปลงแฮวนกเนาะแฮวหนูมาเป็นแฮวนกเนาะ
กับดักหนูมาเป็นกับดักนกพี่น้องเนาะส่วนรายละเอียดจะเป็นคลิปต่อไปเนาะ คลิปไปใส่ละเอียดหั่นเพราะว่า ช่วงนี้พวกเราก็ยังบ่ทันเซาะตัว
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวดวงไม้หันได้เนาะอาจจะเป็น
ดวงไม้ไผ่เนาะ
คลิปตัวต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับผู้ใดที่มักแบบนี้เนาะยังมีหลายๆแนวที่ว่าเป็นแฮวโบราณบ่เป็นกับกับดักโบราณบ่เนาะพอยังจะค่อยเฮ็ดไป
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ตึมพี่น้องได้เบิ่งเนาะนั่นนะ
ประมาณนี้เนาะ เอาพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจ